สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปดูรูปร่างน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ แต่พอครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามในสาย เอ ครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับโชคพิชิตโชติบางแสนครับพบกับเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็นโชคพิชิตโชติบางแสนครับนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโชคพิชิตตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะประเภทเข่าได้นะครับนอกได้ในดีนะครับเตะขวาต่อยขวาปั้มตีนะครับเตะต่อยแรงเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยทรงแข็งแรงนะสำหรับทางด้านของเจ้าโชคพิชิตนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่กองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ครับทำการลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดสี่ นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าโชคพิชิตนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพชรเมืองเหนือตัวนี้ก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยขวานะสูงยาวครับเตะขวาต่อยขวากาแลกกาบวกครับเตะต่อยแรงหมัดศอกคมนะตามสไตล์ของมวยภาคเหนือนะครับเป็นมวยวงนอกนะครับสำหรับทางของเจ้าเพชรเมืองเหนือนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยแอดสันป่าตองนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าสองกิโลเลยนะสำหรับทางของเพชรเมืองเหนือนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับก็ขวาเจอขวานะครับประเภทเตะต่อยแรงเขาในปั้มตีนี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้าโชคพิชิตนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงหมัดศอกคมหลากหลายนี่ก็ต้องที่ทางด้านของเจ้าเพชรเมืองเหนือคู่นี้นี่เป็นมวยรอบครั้งที่ยี่สิบสามนะครับใครแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่โชคพิชิตโชติบางแสนครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยนะครับในเวทีเมืองกรุงนี่จะดูดีกว่านะครับประเภทนอกได้ในดีนะเดินเตะเดินต่อยปั้มรัดมัดตีนะครับต้นๆนี่อาจจะคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาได้ท้ายอ่ะนะครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนะครับของทางด้านของเจ้าโชคพิชิตนะเขาจะดูดีกว่าแล้วก็อยู่ในทีมงานของโชติบางแสนนะดูว่าหน้าเสือบรรยากาศในเวทีน่าจะดูดีกว่าด้วยนะครับออกชอบไปที่โชคพิชิตโชติบางแสนครับวันนี้จะเอาชนะเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเลทเปิดโชคพิชิต เจ็ดสี่ ครับออกชอบไปที่โชคพิชิตโชติบางแสนก่อนนะครับ คู่ที่สองของรายการครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามในสาย บี ครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินครับพบกับโรเล็กวอปัญญาไวครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับฉลามเงินสิงห์มาวินครับหรือว่าเจ้าฉลามเงินลูกคลองตันครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดสงขลานะครับฉลามเงินตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับประเภทตั้งรับจับทางนะเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะขาครับในก็มีขวางหน้าดันแทงสู้นะประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่สิงห์มาวินครับหน้าเสือกแข็งโป๊กเลยนะครับสำหรับทางของเจ้าฉลามเงินนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตามพิกัดครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับสำหรับเจ้าฉลามเงินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นโรเล็กวอปัญญาไวครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับโรเล็กตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวานะเป็นมวยตัวเล็กนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงกาแลกกาบวกนะหมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธครบเครื่องเลยอาวุธจัดจ้านเลยนะครับสำหรับทางของเจ้าโรเล็กนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยวอปัญญาไวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก ครับน้ำหนักขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง กิโลกรัม น้ำหนักปล่อยๆก็น้อยกว่าสามกิโลเลยครับสำหรับทางของเจ้าโรเล็กนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะฉลามเงินนี่ประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับเป็นรุ่นน้องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางนะครับในก็มีขวางหน้าดันแทงสู้นะประเภทเดินได้ฝีมือได้อะนะครับซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะครับค่ายใหญ่เลยนะครับสำหรับเจ้าฉลามเงินนะครับในขณะที่โรเล็กนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะประเภทมวยขวานะครับเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าอาวุธจัดจ้านนะครับเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับชกกับใครนี่เสียเปรียบรูปร่างตลอดนะครับวันนี้มาเจอเจ้าฉลามเงินก็เสียเปรียบรูปร่างอีกตามเคยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะสำหรับทางของเจ้าโรเล็กนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนี่ก็ยังชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินครับเป็นรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดครับประเภทนอกได้ในดีนะครับฝีมือวงนอกก็ดูจัดกว่า วงในนะครับพอเบียดไปได้ท้ายนี่ก็ดูว่าวงในของเจ้าฉลามเงินก็ดูดีกว่านะครับวันนี้ดูได้เปรียบหลายอย่างนะครับรูปร่างช่วงชกนะครับหน้าเสือบรรยากาศในเวทีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่สิงห์มาวินนะนะครับมาตรฐานความเชื่อถือการฟิตซ้อมเนี่ยมองว่าน่าจะดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินครับสดกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างโรเล็กบอปัญญาไหวเข้ารอบแปดคนสุดท้ายไปได้นะครับเลทเปิดขึ้นมาฉลามเงิน เจ็ดสี่ นะครับออกชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับปานเทพวีเคเขาใหญ่ครับพบกับอัธชัยกีฬาสปอร์ตในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับปานเทพวีเคเขาใหญ่ครับหรือว่าเจ้าเสมือนเทพปอเพชรศิริครับนักชกวัยยี่สิบสองปีจากจังหวัดกระบี่นะครับปานเทพตัวนี้ก็ประเภทฝีมือนะครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวนะเตะขวาต่อยขวานะครับขวางหน้าดันแทงครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับประเภทเข่าได้ฝีมือได้นะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับเจ้าปานเทพนะครับหลังๆนี่ก็พัฒนานะครับมาเป็นจังหวะฝีมือได้เข่าได้นะครับสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าปานเทพนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์ป่าตองนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ครับน้ำหนักขาดไป สองจุดสอง ปอนด์นะครับสำหรับทางของปานเทพนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นอัธชัยกีฬาสปอร์ตครับหรือว่าเจ้าอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดพะเยานะครับ อัธชัยตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครับอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยท้องต่อยหน้านะหมัดหนักศอกแรงครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับบูดุดันนะครับกล้าแลกกล้าบวกครับสำหรับทางด้านของเจ้าอัธชัยนะครับกลับมาภาคนี้ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่กองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ครับน้ำหนักขาดไป สองจุดหก ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของเจ้าอัธชัยนะครับก็ถือว่ามาขาดเยอะเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบเก้า หกสิบ กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับสำหรับเจ้าอัธชัยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับซ้ายกับขวานะประเภทฝีมือนะครับซ้ายกับตั้งรับจับทางเตะตั้งขวางคานะครับในขวางหน้าดันแทงเนี่ยก็ต้องที่เจ้าปานเทพนะครับประเภทซ้ายหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกลุ้นนับนอกเนี่ยก็ต้องที่เจ้าอัธชัยนะครับคู่ขี้สูสีมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบปานเทพวิถีเขาใหญ่ครับดูว่าจังหวะฝีมือนะครับทางมวยทรงมวยต้นๆดูได้เปรียบนะตั้งรับจับทางนะครับเตะตั้งขวางขาดักถีบดักแทงอ่ะนะครับทำให้พลาดโดนหมัดโดนศอกของเจ้าอัธชัยนับน็อกไปก่อนนะครับยืดเยื้อกันไปเกมยาวๆนะผมดูว่าแต่ละของเจ้าปานเทพนะครับหลักเหลี่ยมตัวการแก้เกมสมองมวยนี่จะดูดีกว่านะครับช่วงหลังเนี่ยถือว่าผ่านได้เบอร์ดีๆมามากกว่าด้วยนะครับออกชอบปานเทพวิเคเขาใหญ่นะครับตั้งรับจับทางกินเหลี่ยมกินทรงครับวันนี้ท้ายๆนะครับจะเบียดเอาชนะอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางหรือว่ากีฬาสปอร์ตไปได้บล็อกหมัดให้ดีๆนะไม่พลาดโดนหมัดนับน็อกไปก่อนท้ายๆนะครับออกชอบไปที่ปานเทพวีเคเขาใหญ่นะครับเลทเปิดขึ้นมาอยู่ที่ปานเทพ สิบเอ็ด แปด นะครับออกชอบไปที่ปานเทพวีเคเขาใหญ่นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับพบกับยกคีรีทีเอ็นมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับนักชกวัยยี่สิบสามปีจากจังหวัดลำพูนนะครับเพชรมงคลตัวนี้ก็ประเภทปะปากยอผู้ทรงพลังนะเป็นมวยครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงครับเขาในปั้มรัดมัดเตะแข็งแกร่งนะครับกาแหลกกาสวนครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับมีเซียนเอกปัตตานีที่คอยให้การสนับสนุนนะครับชกช่องเจ็ดหน้าเสือดีมากหน้าสลับธนาของเพชรมงคลนะครับ เมื่อเช้าครับเพิ่งเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับนักชกวัยยี่สิบสองปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับหยกคีรีตอนนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมนะเดินจับเดินตีนะครับปั๊มรัดมัดตีครับประเภทในเหนียวแน่นเลยนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยนะครับ เมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ครับทำการลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดสี่ ปอนด์นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าหนึ่งกิโลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเพชรมงคลครับปปากยอผู้ทรงพลังนี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดมัดตีประเภทนอกได้ในดีนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับ ฝ่ายล่าสุดที่ถือว่าแจ้งเกิดได้สวยเลยนะสำหรับทางของเพชรมงคลนะครับในขณะที่หยกคีรีนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับประเภทมวยเข่าล้วนๆเลยนะครับเดินจับปั้มรัดมัดตีนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับช่วงหลังก็ถือว่าสดแรงขึ้นมานะสำหรับทางของหยกคีรีนะครับ ก็สดบทเก๋านะสำหรับมวยคู่นี้ครับสดนี่อยู่ที่หยกคีรีนะครับเก๋ากระดูกดีก็ต้องที่ฐานะของเพชรมงคลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะต้นๆนี่อาจจะเป็นรองอะนะแต่ว่าพอยกสาม สี่ ห้านะครับเบียดไปเบียดมานะครับโดยเฉพาะวงในเนี่ยผมว่าทางด้านของเจ้าหยกคีรีนะเขาจะดูดีกว่านะครับตีต่อทีโดนต่อโดนยืดเยื้อกันไปเกมยาวๆนะครับดูว่าการยืนระยะนะครับมาตรฐานความเชื่อถือในช่วงหลังนะครับผมดูว่าทางด้านของเจ้าหยกคีรีนะเขาจะดูดีกว่านะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจด้วยนะครับเลทเปิดขึ้นมานี่อยู่ที่เสมอเพชรมงคลนะครับผมออกรองครับไปที่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับเชื่อว่าเบียดไปไปนะครับอาศัยวงในอะนะปั๊มรัดมัดตีเบียดไปเรื่อยๆนะครับท้ายๆวันนี้น่าจะเบียดแซงเอาชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มไปได้แบบสนุกดุเดือดเลยนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเสมอเพชรมงคลนะครับออกรองครับไปที่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ